กลางผืนป่าที่เขียวชอุ่มแห่งนี้ การเอาชีวิตรอด คือกฎเกณฑ์สูงสุดของธรรมชาติ สองฝูงลิงคู่แข่ง กำลังเผชิญหน้ากันบนเรือนยอดไม้ต่างแย่งชิงพื้นที่หากิน ที่ไม่อาจแบ่งปันกันได้ การเผชิญหน้า ความขัดแย้ง ย่อมเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลา เพื่อความเป็นอยู่ ความอยู่รอด ของตัวเองและพวกพ้อง ในอาณาจักรแห่งนี้ จากการจ้องเขม็งและเสียงข่มขู่ กลายเป็นการปะทะอันดุเดือด พญาลิงขาวนำฝูงเข้าจู่โจม ในอีกฟากหนึ่งพญาลิงดำ ผู้ที่เต็มไปด้วยบาดแผล และรอยแผลเป็น ก็ตอบโต้อย่างไม่ท้อถอย เสียงกรีดร้อง สะเทือนไปทั่วผืนป่า การต่อสู้ที่ยืดเยื้อ ทำให้ทั้งสองฝูงบอบช้ำไม่ต่างกัน ท้ายที่สุด ไม่มีผู้ชนะ ทั้งสองฝ่าย ต้องล่าถอยกลับไป พร้อมบาดแผลและความเหนื่อยล้า ในป่าแห่งนี้ สงครามไม่เคย มอบเกียรติยศ มีเพียงร่องรอย ของการเอาชีวิตรอด ที่จะอยู่กับพวกมันตลอดไป